จบลงไปแล้วสำหรับกีฬาเพื่อเชื่อมสัมพันธ์พัฒนาบุคลากรระหว่างบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดหรือ ซี พี เอฟ และบริษัท Perfect Companion Group จำกัดหรือ พี ซี จี ซึ่งร่วมกับสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันหมากล้อมศึกลุยไถ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยพิธีปิดการแข่งขันได้รับเกียรติจากนายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ ประธานกรรมการบริหาร บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน และผู้ก่อตั้งสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย นายวิเชียรจึงวิโรจน์ นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย นางกนกนาถนำพาเจริญ ประธานคณะผู้บริหารธุรกิจสัตว์เลี้ยง บริษัท Perfect Companion Group จำกัด นายณัฐกฤษศิวศรี ประธานกรรมการ สำนักงานบริหารกิจการต่างประเทศ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ให้เกียรติร่วมงานมอบรางวัล นายวิเชียรจึงวิโรจน์ นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย และกรรมการบริหาร และรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน กล่าวว่า การแข่งขันกีฬาหมากล้อมศึกลุยไถในครั้งนี้ มุ่งหวังให้กีฬาหมากล้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างทักษะ ฝึกสมาธิ สร้างความภาคภูมิใจในการเป็นตัวแทนองค์กรเข้าร่วมการแข่งขัน และยังมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนักหมากล้อมในประเทศ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาฝีมือในอนาคต โดยสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย มีนโยบายจะจัดให้มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ เพื่อให้นักกีฬาหมากล้อมได้มีเวทีแสดงความสามารถและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันสำหรับผลการแข่งขันทีม ซี พี เอฟ เอาชนะทีม พี ซี จี ได้ สิบต่อแปด กระดาน รับถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลรวมมูลค่า ห้าแสน บาท ส่วนทีม พี ซี จี รับเงินรางวัลรวม ห้าหมื่น บาท
โกะเนี่ยเล่นแล้วก็สร้างปัญญาฝึกกลยุทธ์สร้าง อี คิว ต่างๆอะครับในตัวผมเนี่ยผมก็ได้ทั้งการวางแผนเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับในการวางแผนแล้วก็ในการคิดกลยุทธ์ต่างๆหรือแบบจินตนาการอย่างนี้ด้วยครับเหมือนเป็นการเอ่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสององค์กรเข้าด้วยกันนะครับในทั้งหลายๆด้านเหมือนกับทั้งสองฝั่งเนี่ยมาเจอกันมานั่งเล่นกันนั่งคุยกันนะครับเชื่อมกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสององค์กรได้ดีครับ
หมากล้อมนะครับให้สติปัญญากับเรานะครับ การที่เราได้ฝึกฝนแนวคิดจากหมากล้อมเนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้มากเลยครับ แล้วก็เราสามารถเจอเพื่อนใหม่ในการแข่งขันได้นะครับ เป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีนะครับ กีฬาชนิดนี้นะครับ คนที่ไม่เคยเรียนหมากล้อมมาก่อนอาจจะดูไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าถ้าหากได้ลองมาเรียนเนี่ยก็อาจจะหลงใหลในเสน่ห์ของหมากล้อมนะครับ อยากให้ลองมาศึกษาดูครับ
กีฬาหมากล้อมนอกจากจะช่วยสร้างทักษะและฝึกสมาธิ ยังสร้างความผูกพันกับองค์กรที่ตัวเองเป็นตัวแทน ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนักหมากล้อมระดับประเทศ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาหมากล้อมในประเทศไทยอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไป